ข้อคิดหนุนใจ
โดย เกรซ ฟ๊อกซ์ 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 21 พระเจ้าทรงทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาป เพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ มีรายการเกมโชว์ทางโทรทัศน์รายการหนึ่ง ที่เป็นเกมแลกเปลี่ยนของคนสองฝ่าย โดยฝ่ายพิธีกรจะยื่นข้อเสนอให้กับผู้เข้าแข่งขันในรายการ ยกตัวอย่างเช่น พิธีกรจะเสนอเงินจำนวน 1,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 30,000 บาท ให้กับผู้เข้าแข่งขัน และให้เขาตัดสินใจว่าจะเก็บเงินจำนวนนี้ไว้ หรือจะเอาเงินแลกกับสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังผ้าม่าน การแลกเปลี่ยนมีความเสี่ยงอยู่เสมอ ผู้เข้าแข่งขันอาจจะชนะรางวัลใหญ่ เช่นได้ไปเที่ยวในที่หรูหรา ได้รถยนต์ เฟอร์นิเจอร์ หรืออาจจะไม่ได้อะไรกลับไปเลย ผู้เข้าแข่งขันบางคนใช้เวลาตัดสินใจและลังเลว่าจะเลือกสิ่งไหนดี แต่บางคนก็ตอบรับหรือปฏิเสธข้อเสนอที่พิธีกรให้เขาทันที พระเจ้าทรงเชิญชวนให้แลกเปลี่ยนด้วยเช่นกัน ในอิสยาห์บทที่ 1 ข้อ 18 กล่าวว่า พระยาเวห์ตรัสว่า มาเถิดให้พวกเราสู้ความกัน ถึงบาปของเจ้าเป็นเหมือนสีแดงเข้ม ก็จะขาวอย่างหิมะ ถึงมันจะแดงเหมือนผ้าแดง ก็จะเป็นอย่างขนแกะ ราวกับพระองค์ตรัสถามว่า เราอยากจะเก็บรอยเปื้อนความบาปของเราไว้ หรือเราอยากจะแลกเป็นชีวิตที่ขาวสะอาดแทน บางคนอาจจะลังเลใจ และพยายามเปรียบเทียบหาเหตุผลก่อนตัดสินใจ ในขณะที่บางคนรับหรือปฏิเสธข้อเสนอนี้ทันที การแลกเปลี่ยนฝ่ายวิญญาณนี้ดูเหมือนเป็นการตัดสินใจที่แทบจะไม่ต้องใช้ความคิดเลย เรามอบความบาปของเราซึ่งมีผลถึงความตายให้กับองค์พระเยซูคริสต์ แลกกับชีวิตสะอาดปราศจากมลทินของพระองค์ ซึ่งมีรางวัลคือชีวิตนิรันดร์ โรมบทที่ 8 ข้อ 1 ถึง 4 หรือจะพูดได้อีกอย่างว่า เรามอบคำพิพากษาที่ว่าเราเป็นผู้ทำผิดพระบัญญัติของพระเจ้าต่อองค์พระเยซูคริสต์ และพระองค์ทรงมอบการยกโทษทั้งหมดสิ้นให้เราแทน พระองค์ไม่ได้ทรงกระทำเพียงแค่นั้น แต่พระองค์ทรงอุทิศพระองค์เองรับโทษความผิดบาปแทนเรา เพื่อดำรงความยุติธรรม เราเอาสิ่งไร้ค่าของเราไปแลกกับความมั่งคั่งบนสวรรค์ การแลกเปลี่ยนอย่างนี้ ผู้ที่ตัดสินใจทำเป็นผู้ได้รับประโยชน์ทุกทาง และทุกคนที่ตัดสินใจแบบนี้ ก็มีแต่ได้ ไม่มีทางเสีย ขอบคุณพระเยซูคริสต์ที่ทรงยอมแลกพระองค์เพื่อให้เราได้รับชัยชนะ ทั้งในชีวิตนี้และชีวิตนิรันดร์
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่